สวัสดีช่วงเช้าๆจ้า วันนี้เพนพามาดูกล้วยน้ำว้ายักษ์ของพี่เพนนะคะ ตอนหน้าแล้งพี่เพนไม่คิดว่าเขาจะมาได้ขนาดนี้เลยค่ะ ตอนสั่งหน่อมานี่คิดว่า โดนหลอกแล้ว พอหน้าฝนมาเห็นถึงความแตกต่างเลยครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวเพนให้ดูอันที่ตกเครือ อันนี้ถ้ามาหน่อสวยๆก็น่าจะ เขาน่าจะ ใหญ่ได้กว่านี้อีกค่ะ แต่มาแบบหน่อขี้เหร่มากเลยพี่เพนเอามาอนุบาล แล้วทีนี้ก็ไม่กล้าขุดหน่อไปเลยค่ะ เห็นไหม เพราะว่าเขากำลังตกเครือเนาะ นี่เดี๋ยวไปให้ดู อันนี้ดึงไม่น่าจะเป็นไร โชะ นี่ เดี๋ยวไปให้ดูเห็นไหม เห็นถึงความสมบูรณ์ของเขานะคะ กล้วยน้ำว้าที่สมบูรณ์นี้ดูง่ายๆค่ะ ต้นเขาจะเขียวขจีเนาะ เขียวอือเลยค่ะ แล้วก็ใบเราก็จะไว้เยอะที่สุดเท่าที่จะไว้ได้อะค่ะ พี่เพนจะไม่ทำอะไรใบเขาเลยเดี๋ยวจะแต่ตัวที่ดึงตะกี้เดี๋ยวพี่เพนจะตัดไอ้ตัวไอ้ฝั่งนี้คือเขาโดนลมโดนฝนเนาะ ดูความสมบูรณ์ของเขานะคะ พี่เพนมาฝากมะละกอไอ้ฝากมะเขือพวงไร้หนามไว้ใกล้ๆ จะได้ชุ่มฉ่ำตอนหน้าแล้ง ดูดิ อย่างดกอะ <laughs> เนี่ยค่ะ อย่างดกเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเพนซูมให้ดู มือก็เปียกๆนิดนึงปื้อดูหัวปลีเขานะ เนี่ยค่ะ น้ำว้ายักษ์ครับ น้ำว้ายักษ์ ใหญ่มากๆเลย พี่เพนได้ ย้ายไปที่ไร่บ้างแล้วค่ะ ที่ไร่ฝั่ง ไร่ใหญ่ได้ย้ายไปแล้วทีนี้พี่เพนไปยืนดูตรงห่างประมาณ100 เมตรมองไปโอ๊ยทำไมต้นนิดเดียววะ โดนต้มแน่นอน ทีนี้พอพี่เพนลงไปใกล้ๆตรงนั้นมันเป็นที่ต่ำเนาะ โอ้โห เราไม่ได้โดนต้มนี่หว่า นี่ของจริงเลย อย่างใหญ่เลยค่ะ ต้นนี้ก็อวบค่ะใหญ่แต่ไม่ค่อยสูงเพราะเป็น ขุดหลุมลึกอะค่ะ อันนี้พี่เพนกะว่าไม่ให้โคนมันลอยเลยแหละ คือขุดหลุมอย่างลึกเลยแหละ เนี่ย ขุดหลุมนี่ครึ่งเม็ดได้เลยฮะ เดี๋ยวเป็นให้ดู ดูความอวบอ้วนของเขา ชืบนี่โอ้มันจะมืดๆหน่อยนึงเนาะกล้องพี่เพนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หน่อน้ำว้าที่ดีนะคะ เดี๋ยวเพนจะบอกหน่อน้ำว้าที่ดีที่เราจะนำไปปลูกเขาเรียกหน่อใบดาบเนาะ โคนตรงนี้ค่ะ ต้องอ้วนป้อมเนี่ยค่ะ โคนตรงนี้ต้องอ้วนป้อมแล้วใบก็จะเป็นใบเล็กๆใบดาบนี้ใช้ได้เลย แต่นี่เขาจะโตมาหน่อยเนี่ย ใช้ได้หมดเลยฮะ ประมาณนี้แหละ อันนี้ใช้ได้หมดเลย เนี่ยค่ะ พี่เพ็ญจะขุดก็เกรงใจ เกรงใจต้นแม่ นี่ขนาดขุดลึกนะคะ ยังแบบเหมือนเอ็นเอ็นเหมือนจะล้มอ่ะเดี๋ยวต้องไปหาอะไรมาค้ำไว้อะค่ะ เดี๋ยวตัดปลีเสร็จแล้วต้องอะไรมาค้ำพี่เพ็ญก็อยากเมนูอะไรนะ หัวปลีทอดมันหัวปลีแล้ว <laughs> เพราะว่าเห็นเพื่อนทำน่ากินมากเลย เนี่ยค่ะอบอบอ้วนอ้วนใหญ่ๆ กล้วยน้ำว้าก็จะได้ขายต้นพันธุ์ต่อไป แล้วก็จะได้ขยายต่อไปนะคะ น้ำว้ายักษ์ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่เพ็ญสวัสดีจ้า